ใครที่เป็นแฟนหมอลำต้องห้ามพลาดเลยนะคะ ต้องบอกว่าตอนนี้เป็นกระแสแรงมากสำหรับวงหมอลำระดับประเทศนะคะ ระเบียบวาทะศิลป์คุณผู้ชมค่ะพี่ปุ้มค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้คิวงานของเขานะ ยาวไปจนถึงปี 71 แล้ว
หืม
ล่าสุดนี่เขายกทีมกันมาแสดงที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต
อืมอืม
โอ้โห
โอ้ย
ดูสิคะคุณผู้ชมค่ะ พี่นิวหนวดและรายการนิวพลาซ่าก็ไม่พลาดค่ะ ไปเก็บภาพบรรยากาศพร้อมกับชวนศิษย์เก่าตัวตึงนี่คุณเข้ม
อุ้ย
หัสวีร์ พากันไปร่วมบุกเบื้องหลังนะคะ เวทีระเบียบวาทะศิลป์ด้วยที่สำคัญนะ ใครอยากเห็นเอวหวานๆของต้าวหยอง
เออเออเออ
ได้เห็นแน่นอนนะคะ โอ้โหดูอุ้ยรอชมได้เลยนะคะนิวพาซ่าเสาร์นี้บ่าย 3:30ค่ะ
ตอนนี้คิวงานยาวไปถึงไหนแล้วครับพ่อ
ปี71อ่ะ
โอ้โห ปี 71เพราะเสน่ห์เราอยู่ตรงไหน
เรียนไหมครับ ก็น่าจะแบบว่าร้องเพลงไปยิ้มไปอะไรเงี้ยครับคิดว่า
อ๋อเหรอ เอออย่ายิ้มอย่ายิ้มอย่ายิ้ม พี่เข้มพี่เข้มใครร้องเป็นขอเสียงหน่อย เขานักร้องร้องไม่เป็น ของจริงเป็นยังไงนะน้องต้าวหยองเปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บ แล้วโยนโอ้โห เธอบอลไอ้ เขาส่งให้ขนาดนี้แล้ว
โอ้โห นี่น้ำจิ้มนะน้ำจิ้ม
ยังไง น้ำจิ้มนะคุณผู้ชมอยากจะให้ดูห้ามพลาดเด็ดขาดนะรับรองว่าสนุกเต็มอิ่มอย่างแน่นอนนะคะ
<laughs> ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ